mình là con này, mình là con này, mình là con này, phải đẻ không? Biết không bảo mẹ, biết không bảo mẹ, thôi. Thôi không phải như vậy. Thôi không phải như vậy. Thôi không Thôi không phải như không phải như vậy. Thôi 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 không phải như หล<ๆ>านที่สี่บอสเบสอังไอ้ตามที่5้าคบที่ห้าคาบเนี่ยไาบแม่ภูเขาไม่ได้เองเองก็ขาบ

ตองเจตต้อง F F ต Q แฟร์ back. Q แฟต่อไหมเลขข้าวีข้าว V V ลูกของลูกสาวคนโตของกุ๊หน้าเหมือนกันเป๊ะอกอหน้าเหมือนกันเนียาเยยรรอาไครับลูกของลูกชายคนโตต่เป็นลูกนสสาแล้ว เดือดอะไรเี่ยใคนครับไม่พูดบอกกูพูดมาเนี่ยคนอะไหลานสาวคนแรของตุกลเนี่ยวคนแรกนี้เป็นผู้หญิงใช่โอ้พูดเลยผู้ชายเกียรตครับไปพี่ชาอไป่อไม่่อนจุ๋มอะไอ่อไปจ ตัวสุดท้ายก็เอวยพอนให้แบบเฉียบขาดเลยตาคนเล็กแล้วตัวแสกตัวแสกอ้อ้อ้ แล้วและยวังไม่จบสุดท้ายเขาฝักเรื่องฝักตัวแม่แก้วพี่วัวอ่ะพี่วัวอ่ะพี่วัวอ่ะพียว้วอ่ะเขาไปพูดยองไวโอ้ร้านก็หมดแล้วเมื่อไรเลี้ยชมบ้าแกไม่ร้อยแก็นที่สอง ไปครบแล้วกุ้งเมือยแล้วแม่ครับแ้กี่วค